ระบบกำลังมาก GPS ตรงไปตรงไป500เมตรตรงไปอีก200เมตรเลี้ยวขวาเข้าถนนประชาอุทิศ2ตรงไปตรงไปอย่างมีดบาดสิริร้องยังไงคะตายโต๊ะทำงานนี่คือคุณสิริจาก b ร i บิ h a n n e l ได้ยินฉันไหมได้ยินฉันไหม คุยเลย้าคุยเลยคุณชอบฟังกับเพลินสิริตอนนี้เธอสตรีมอยู่ดีใช่ไหมอ๋อตอนนี้ฉันหยุดจะต้องการสตรีม GTA แล้วฉันตื่นเต้นเป็นอย่างมากฮ่าฮ่ไม่ไหวไม่ไหวแต่ว่าก่อนจะเปิดรายการคอท่องสรลแกนของฉันก่อนได้เลยครับปากกระปองปากกระปองโรซ่า ปากระปองปากระปองโรซ่าวันนี้สิริมาจะพาไปสื่อปากระปองอันนี้เตือนด้วยคมหวังดีนะถ้าไปออกรายการที่ไหนเนี่ยถ้าเขามีสามแม่ครัวปากอยู่ข้างหลังเนี่ยอย่าไปพูดโรซ่าให้เขาได้ยินนะเคยออกสื่ออะไรพวกนี้ไหมครับเคยสัมภาษณ์มีใครมาสัมภาษณ์สิริบ้างไหมเนี่ยไม่มีใครมาสัมภาษณ์ฉันเพราะฉันก็เพิ่งโด่งดังเมื่อไม่นานนี้เอง เอาคุณเรียกซิริไปเรื่อยๆหรือว่ามีชื่ออื่นอยากให้เราเรียกไหมฉันคิดว่าสมควรเป็นซิริมันง่ายนะฟังดูเข้าใจแม่งเหมือนเปิดทอล์คกิ้งดิกตลอดนะแต่ว่า แต่ว่าชื่อช่องสิริอ่ะมันเป็นแรบบิทชแนลนี่มันคืออะไรอ่ะอันนี้เป็นชื่อเล่นของฉันจริงๆก่อนจะมาเป็นสิริชื่อเล่นฉันชื่อกระต่ายค่ะอ๋ะอเริ่มเป็นสตรีมเมอร์มีช่องแรบบิทชแนลก่อนที่จะเจอคาแรคเตอร์สิริใช่ไหมใช่แล้วฉันเพิ่งมาพบเจอตัวตนของฉันเริ่มตน้นเจอแบบคาแรคเตอร์สิรินี่ได้ยังไงอ่ะ ให้ฉันพูดเป็นปกติหรือว่าเสียงซิริพูดปกตินด้เลยซีเรียสนะตัวกับทุกคนหนครับชื่อจริงชื่อรันาจินดาใสนะคะชื่อริมน้องกระต่ายค่ะก่อนก่อนที่จะมาเป็นซิริเคยเล่นโลแบบปกติมาก่อนหลายๆโลค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบโลผู้หญิงธรรมดาโลแอนดรอยแล้วค่อยมาเป็นซิริค่ะแล้วมาเป็นซิริได้ยังไงอะสุดท้ายอะตอนแรกเล่นเป็นแอนดรอยใช่ไหมคะซิริเล่นเป็นโลผู้หญิงแล้วถูกฆ่าตายบทดบุลคกรแลก็ฟันให้เราแบบว่าเอาชิป ความทรงจำที่เหลือมาใส่ใน Android ค่ะคาแรคเตอร์ Android ก็จะแบบพูดเสียงแบบช้าๆแบบไม่ได้เป็นเิียงเปนหุ่ใช่พูดแบบสวัสดีฉันชื่ออะไรแต่แบบไม่ได้เป็นเิีริจังไอ้เมื่อกี้ก็เหมือนนะเนี่ยไอ้ที่แว๊บมาเมื่อกี้ใเสีใช่อนดรอยโคนเหมือนเลยอ่ะใช่ทีเนี้ยทีนี้หนูก็เลยจับจุดว่าเอ้ยคนเขาบอกว่าเหมือนซิริจังเลยอ่ะทำมายิ่งอยู่ทุกวันยิ่งเหมือนเสียงเสียงยิ่งเหมือนซิริก็เลยไปไปฟังย้อนแบบ สตรีมย้อนหลังหูดูหนูก็ดูอ๋อเหมือนจริงว่ะทำไมฉันเหมือนวะ <laughs> มีคนเขาบอกว่าขอเสียงําหนังจีนนะสิริสิริภาพเหมือนหนังจีนได้ด้วยหรอ <c oughs> ได้นิดหน่อยค่ะได้สวัสดีสิทธิพะโบนี่สิริเองนะจำสิริได้ไหมนะัะ <c oughs> นิชน <c oughs> เียตำนานนักตอลเลยเหรอเสียงนัเอกเลยเนี่ยเสียงเลยเนาะใช่ใช่ฮาโบเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเนี่ยมีคนมีคนด่าพาโบเข้าไหมอะมีแบบเท่าที่ได้ยินมาใม่แบบแบบสร้าสีสันมากกว่าคนเรามันก็ต้องมีหลายด้านหลายรูปแบบมันจะได้แบบมีทุกอารมณ์ทุกกระชาินางเล่นเนเล่นในโล่นี่นางผิดกฎหมายเยอะเหมือนกันนะคน่หไม่อยู่ในแก๊งใหญ่ของไอ้นี่เลยเซิร์ฟเลยก็สิริไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนเลว แต่ฉันเป็นคนป้นโจรนเองไม่ได้บอกจริงจริงิหลีไม่ได้แบบเล่นเกมมานานแล้วคือเพิ่งมาเล่นในช่วงโควิดด้วยไม่จริงหรอเมื่อก่อนทํางานออฟฟิศค่ะเริ่มเล่นเกมตั้งแต่เดือนเมษาค่ะเมษาปีที่แล้วช่วงที่โควิดละวาดก็ปุ๊บปั๊บใช่หรอแล้วคือณตอนนี้คือเป็นสตรีมเมอร์เต็มตัวไม่ได้ทํางานอย่างอื่นเลยหรอไม่ได้ทำแล้วค่ะถ้ากลัแสดงว่าการเป็นสตรีมเมอร์นี่คือสามารถเลี้ยงเราได้เหมือนกันเลยถูกไหมได้นะคะเมื่อก่อนก่อนก่อนที่หนูจะแบบจดอะไรเป็นพาร์ทเ ของแพลตฟอร์มที่หนูทำอยู่อะคะ<ไ>่ะมันมันก็ได้นะน,นะคะแต่ว่าเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้บูมขนาดนี้มันก็ได้แบบแค่แบบนิดๆหน่อยๆพอแบบเป็นกําลังใจให้เราบ้างนะคะ<ไ>พอพักหลังๆน<ไ>ี้คือแบบเหมือนแบบมีคนรู้จักเยอะหนูได้โอกาสจากคนหลายๆคนเยอะ<ไ>เขาเดยอุปถัมภ์หนูวะ่ค่ะคือแบบเจอใคร<ไ>ใครก็รักใครก็เอ็นดูเขาก็ช่วยเดี๋ยวอ้ยคนน<ไ>ี้น่าร<ไ>ักซ<ไ>ีดีอุ้ยเขาน่าสนับสนุนคาแรคเตอร์ชัดเจนเขามีความแบบกล้าเล่นกล้าแสดงออกมันจะอาจจะเป็นสิ่งที่หนูแบบ ไม่เหมือนใครเขาก็เลยแบบเห็นแนวทางอะไรก็เลยสนับสนุนหนูมาเรื่อยๆค่ะอยู่ดีๆได้ไปเล่นเป็นบทบาทได้ยังไงอ่ะมีแคสไหมก็เหมือนกับว่าหนูเข้าไปเล่นในเซิร์ฟของเขาแล้วหนูก็รู้จักกับนักแสดงหนูก็ไปเป็นตัวเอ็กต้ตาตัวเสริมมาค่ะที่เขาก็ได้เห็นคาเซร์ของหนูประมาณนี้เริ่มจากเอ็กต้าเริ่มจากตัวประกอบไม่ค่อยมีบทมากนี้ใช่ค่ะดีจังมีคนบอกว่าซิรียอ่ะเอาใจดูแลคนดูดีด้วยคนก็เลยตามเยอะใช่พี่อาร์ตให้เอาซิรีเป็นเป็นเยี่ยงเป็นอย่างให้พี่อาร์ตออกจาก ออกจากเอทามเลยดีกว่า <S <S ถ้าคุณพี่บอกไงว่าคืณุณเสียสกโกมห้าทุกวันนี่ยกูจะไม่ได้คุณจะไม่ได้ตังเลยนะ ถ้าเทียบวงการดีเจพิธีกรคาแรคเตอร์นี่โค้ดสำคัญเลยสตรีมเมอร์เนี่ยคาแรคเตอร์นี่ก็สําคัญมากใช่ค่ะก็เหมือนเราเป็นนักแสดงสมบทบาทบนะคะแต่ว่าเราแสดงด้วยตัวเราเองเราไม่มีบทดำเนินเรื่องตามสถานการณ์จริงพี่บอกเลยให้นะรายการใต้ต้นทำงานเนี่ยตั้งแต่มีมา4ปีเนี่ยไม่เคยมีใครเห็นยอดวิวขนาดนี้มาก่อนเธอมาวันเดียวนี้คนดู youtube 5พันนะน่าจะเป็นฐานฐานพวกพี่ค่ะคนที่แบบว่า ฐาน,นสุดี่บเลยฐานน่ญญาจะเป็นแบบฐานด้วยร่วม,มาะค่ะเพราะเพราะว่าฐานทุกคนนี้เข้ามาจากสมาชิกแกงหู่ด้วยแล้วก็พี่ๆค่ะชาววอซิตี้เพราะว่าเมืองวอซิตี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างสนับสนุนคนทุกคนที่มีความสามารถถ้าเห็นใครมีความสามารถเขาก็จะสนับสนุนจะเข้ามาดูเข้ามารับ<อ>ชมค่ะ ถ้าเกิดในเมืองเห็นพาโบก็พยายามยกตังค์ให้พาโบหน่อยนะสักหมื่นสองหมื่นนะพาโบเกล็ดทำงานชอบพาโบมีเกล็ดทำงานตอนนี้มีรีเควสต์หนึ่งที่เยอะมากเลยฮะอาร์ตเวลาสัมภาษณ์สิริอ่ะอยากให้พี่อาร์ตเป็นคาแรคเตอร์พี่พุทธฮะเป็นพะโบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะให้สิริอ่ะให้เปิดโหมดอ่อยด้วยพร้อมกันเลยได้ไหมพี่พุทธเจอกับสิริโหมดอ่อยสิริโหมดอ่อยมีด้วยเหรอผมไม่เคยฟังเลย ซื้อแฟนก็ได้ค่ะได้ผลนะครับแฟนเหรอไปดูาารายการนี้แม่สิริก็มหมายตอนพี่พิกพิกเนี่ยคือพี่ถามเรื่องมีดบาดแทบทุกคนเลยแต่พี่ไม่กล้าถามสิริว่าคาแรคเตอร์เราน่ารักเกินไปอ่ะหรือว่าจริงๆเราเ,ออเราเราก็ามีด้านนั้นเหมือนกันส่วนว่าหนูจะไม่ค่อยเปิดนะคะนานแบบว่าที่แบบมันจะเป็นจริงจที่ต้องเปิดหนูก็ค่อยเปิดค่ะเพราะว่าถ้ามันเล่นบ่อยมันจะแบบมันมันกินคาแรคเตอร์ของเราไปค่ะเพราะหนูไม่ใช่แบบสาวเนี่ยแบบนานอ่อยทีอย่างมีดบาดสิริร้องยังไงคะ นี่ประหารสิริร้อยไงคำตอบก็คือถูกต้องชัดเจนเอ่อโหมดอ่อยของสิริเนี่ยจะใช้ตอนไหนเหมือนกับว่าสิริอะค่ะถูกใจแบบมนุษย์ผู้ชายสักคนหนึ่งอะค่ะหนูก็แบบเหมือนว่าหนูหรือว่าหนูจะหลอกล่อตังเขาอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ต้องใช้โหมดหลอกล่อตังที่เขาบอกตอนสิริเจอพาโบหน้าสภาเนี่ยยังว่าย่ออยู่เลย ปะโบกับกับสิริมาเจอกันได้ไงเหมือนเราเคยเจอกันหลายรอบแต่เราไม่ได้พูดคุยกันนะคะหนูเห็นตั้งแต่คุณพี่พาขึ้นทอเพื่อไปดูดูไว้เอ่อนัวนัวซัวหมองกันอะค่ะสองแก๊งเนี่ยเขาตีกันก็ด้วยนิสัยผม่เฮียก็ขออนุญาตเข้าไปเสือกเข้าไปดูอ่ะก็เลยไปขอออขึ้นไปดูข้างบนอยากเป็นถามเป็นีเอียดสีชัยคือแบบอยากจะดูอยากรายงานอยากรายงานอ่ะเออเราก็บอกว่าเฮ้ยพี่คอต่ำหน่อยคอต่ำหน่อยมองไม่เห็นคอต่ำหน่อยคนดูจะได้เห็นเยอะๆคนดูหลายพันแล้วเขาอยากเห็นต่ำอีกต่ำอีก สิริลงึงนตีกันอยู่ข้างล่างน่ใครเป็นเสียงสิริวะก็เลยเงอาวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองหางานให้สิริกันนอกเหนือจากสตรีมเมอร์อย่างนึงเนี่ยลงเสียงได้สบายเราให้น้องฟังเรื่องรายได้นะสตาร์ทที่5,000บาทแล้วก็อัพอัพขึ้นไปแล้วแต่เสียงไม่ค่อยซ้ำนี่โอหได้ถึง8,000ันหมื่นหนึ่งได้ อยากให้สิริมาจัดรายการวิทยุมากเลยคนที่ข nee, hey, ับรถแล้วฟังจะต้องแบบตกใจเฮ้ยสิริจัดรายการวิทยุได้ไงวะใช่ GPS นะเออ GPS สิริลองสั่งแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสองร้อยเมตรอะไรอย่างนี้ได้ไหมระบบกำลังว่า GPS ตรงไปตรงไปห้าร้อยเมตรตรงไปอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าถนนประชาอุทิศสองตรงไปตรงไปคนเนียนเลย ลองแบบว่าพูดเข้าเพลงพูดเข้าเพลงเพลงต่อไปอเป็นเพลงของพี่โอดประโมทประธานขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะเฮ้แม่งขับรถอยู่อะแม่งดีเจคนนี้แม่งใครวะคือแบบไม่ต้กทำมีระบบนี้หรอวะคือแบบไม่ต้องมาจัดแล้วหรอหรือไม่คนก็จะคิดว่าเราใช้แบบ AI จัดนีงโคนนี่แหละ มันมีงานอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอ่านสกรูพิลิรลองอ่านข้อความนี้หน่ฮะที่อยู่หน้าจอเห็นปะข้อแนะนำเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด1 i เนี่ยไม่ใช่เสียงคนไม่ใช่เสียงคนแน่นอนไม่ใช่เสียงคนหรอกแม่เราเอาระบบออโต้มาคุยกับกูอีกแล้วลองลองหน้านี้หน่ฮะตรวจสอบร่างกายไม่อดนอนหลับให้เพียงพอเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และชากาแฟ ้องไม่มีอาการไข้หรืออาการเจ็บป่วยสองวันก่อนฉีดและน้ง,งดออกกำลังกายหนักลองเสียงแบบอื่นดิแจ้งแพทย์ก่อนฉีดโรคประจำตัวประวัติการแพ้ยาหรือวัคซีนบบการตั้งครรภ์ข้อมูลอื่นๆที่แพทย์ควรทราบแล่วจะแจ้งแพทย์ก่อนฉีดมั้ยล่สิใช่แล้วนะแจ้งแพทย์ก่อนฉีดโรคประจำตัวประวัติการแพ้ยาหรือวัคซีนการตั้งครรภ์ ข้อมูลอื่นที่แพทย์ควรทราบนะแด้ดังเกิมแด้ดังเกิมโอเคเเก่งนาชิลีเก่งจริงเก่งจริงมีคนอยากเห็นหน้าเยอะเลยชิลีหนึ่งสองสามเฮ้ยโหแบบไปเป้าว่ะในเกมนี้คาแรคเตอร์จะจัดหลายคนเลยนะพี่แตกอาจันโจใครนอนอยู่ตรงโรงพยาบาลแม่งไปสวดมนต์ใส่หน้ามู คือเวลาเราไปเดินเจออาจารย์โจโเนี่ยแม่งจะชี้ขึ้นฟ้าให้ฟ้าดินเป็นพยานอยู่อย่างเงี้ยทั้งเรื่องทั้งมันโดกตี้ตายแต่มีคนนึงที่อยากแนะนำนะถ้าเขาเล่นชื่อว่าไ e อ้นวนียโอ้คาแรคเตอร์ตร,ตรงนี้จัดตลกแม่งเดินแซวคนทั้งเมืองอะ่ะก็เสียแม่งแหลมแหลมมันตัวสองมัธมิตอะ่ะมันแม่งมีอยู่คนนึงแต่งตัวฮิปฮอปเดินผ่านมาันมันหันมาดูมองหนะ้าโอ้โหยว่สซับเบรก คนตีนอะ่ะคนตีนแต่ละคนคือเล่นด้วยถ้ามีความสุขให้ซีรีฝากไหมประกาศดีบแบบสตรีมช่วงไหนเวลาไหนบ้างฝากปคือเช่าระดิตแชนแนลนะคะหรือว่าคาแรคเตอร์หนึ่งคือจีดิก็ขอฝากผู้ชมทุกคนนะคะติดตามแทนเพจรบดิดแชนแนลนะแล้วก็สตรีมส่วนมากช่วงนี้จะเป็นสตรีม15่านาฬิกาถึง สิบเก้าถึงยี่สิบค่ะประมาณนั้นนะค่ะใช่ค่ะทุกวันแต่ถ้าวันไหนจะไม่สตรีมก็จะประกาศทางเฟซบุ๊กแชนแนลค่ะสุดยอดคุณเก่งมากสิริมาเจอกันในเกมนะสิรินะเจอกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสขอบคุณค่ะบค่ะบ๊ายบายสิริครับประมาณสิริบ๊ายบายสวัสดีแล้วความคืออะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ว่าตอนที่อาร์ตเรียกชื่อสิริอ่ะสิริเครื่อง iPad ผมมันก็เด้งขึ้นมา แม็กซิลพิงแม่เด้งเลโอ้โหนี่คนดูห้าพันไม่หนีไปไหนเลยเว้ยสุดยอดเลยตอนนี้คือช่วงที่พิงสุดของคุณแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนะผมจะเตือนว่าระวังอุบัติเหตุใหญ่อยวไอ้อย่ไอ้เอาจริงนะทุกคนนะใครแม่งดังกว่าเฮียไม่ได้แม่งจะไล่ไล่ให้ตายให้หมดเดินทางอะไรต้องระวังนะอกว่าดังมากระวังตายแต่นี่มมนเป็นพาโบไม่ใช่ผมไงออา นี่มีคนพูดถึงช่างไมเคิลช่างไมเคิลเป็นใครอ,อ่ะเป็นหัวหน้าช่างแล้วก็คาแรคเตอร์ก็สวัสดีคุณเพือกมีความสุขไม่ร่าวัน,นี้อ่ะมันที่ต่อเนี้ยหละคือมีลูกส้อยในคำเขาดีมากเวลาเจอหน้าออ้าวส,ว,สวัสดีคุณพาโบรวันนี้เป็นยังไงบ้าง Happy ล่ะแฮปปี้ไหมล่ะคุณพาโบรเอา,าจริงคือแม่งเมืองคนเดียว